ภทเดียวกัน แต่ว่าแบบไหนที่สร้างสรรค์และก็มีจุดเด่นอันนั้นจะขายได้นะคะ
อืม
สองที่ด้วยกันไปดูรถตุ๊กๆคันหนึ่งดัดแปลงมากลายเป็นร้านชากาแฟนี่จ้ะ
อืม
ชาล้อหมุนแล้วดูสิร้านนะจ๊ะหวานแหววคิดว่าร้านนมเย็น
เออ อืมจริงๆแล้วขายหลายอย่างใช่ไหม
แต่น่ารักมากเขาตกแต่งเป็นระบบแสงสีครบครันด้วยนะคะในช่วงกลางคืนจะมีติดไฟด้วยใช้ชื่อว่าชาล้อหมุนก็จะเคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆขายตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ 9:30 น.ไปจนถึง 6 โมงเย็น 18 น.นะคะเจ้าของร้านคุณขจรศักดิ์จำนงอยู่ที่จังหวัดตรังบอกว่าดัดแปลงรถตุ๊กๆมาแล้วก็กลายเป็นร้านชากาแฟ เดิมเนี่ยตัวเองก็เป็นพนักงานโรงแรมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแต่ว่าลาออกมาเพื่อจะเปิดธุรกิจของตัวเองเพราะว่าต้องการจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จดีค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาพบเห็นรถกาแฟแปลกใหม่ส่วนใหญ่ก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะอีกที่หนึ่งที่จังหวัดอ่างทองอันนี้ต้องคนที่ดูแลตัวเองรักสวยรักงามหน่อยเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ภาพจะใช่ไหมคะ
<laughs> นี่ตัดผม <laughs> กวนหม้อใหญ่เลย
นี่ใช่ละ ตกแต่งภายในร้านด้วยภาพเก่าสไตล์คาวบอยโดยเปิดตามตลาดนัดนะคะมีนางสาวรัชนานานกุจันเจ้าของร้านกับเพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยกำลังให้บริการลูกค้ากันเลยแล้วก็มีลูกค้ามารอให้บริการคือรอรับบริการจำนวนมากด้วยค่าบริการไม่แพงอยู่ที่150 บาทต่อคนคุณรัชนานันบอกว่าจริงๆมีร้านประจำอยู่นะคะแต่เกิดแนวคิดว่าต้องการออกไปตัดผมนอกสถานที่บ้างก็เลยลองนำไปจัดร้านเล็กๆตามตลาดแล้วก็ตามงานต่างๆปรากฏว่าดีเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีก็ถือเป็นวิธีหนึ่งในการสร้างรายได้เพิ่มเติมค่ะ
อืม หม้อเอยจงกลับมาหม้อจงกลับมามาแล้วเนี่ยนะครับหม้อนี้แหละขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายปกติเวลาคั่วกาแฟต้องคั่วจากกระทะแต่นี่ครับนายสมานแซ่ลีชาวไทยภูเขาเผ่าม้งใช้หม้อดินเป็นภาชนะในการคั่วกาแฟนี่ก็คือสไตล์ของพี่เขาเองเลยนะครับนำลวดมามัดรอบปากหม้อหุ้มไปถึงฐานเพื่อไม่ให้หม้อแตกง่ายจากนั้นใช้ไม้เนื้อแข็งคนไปคนมา
หม้อปิเกียเนี่ยใช่แล้วล่ะค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะต่อกาแฟ1กิโลกรัมคุณลุงบอกว่าถ้าจะให้ซื้อเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยโอ้ยไม่ไหวหรอกราคามันแพงแพงนะครับก็เลยนึกถึงสมัยตอนที่เป็นเด็กและคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้หม้อดินในการทำอาหารนำมาประยุกต์ลองนำกาแฟไปจำหน่ายพบว่าโอ้ feedback ดีมากๆนะครับเพราะว่ากาแฟมีความหอมมันเนาะกาแฟมาตอนนี้ตี 2กำลังได้เลยนะครับช่วงเวลาอยากจะได้กาแฟสักแก้วหนึ่งส่วนที่จังหวัดชลบุรีครับมีการเปิดตลาดให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษามาจำหน่ายสินค้า handmade สินค้ามือทำเองจำหน่ายที่บริเวณหน้าห้างแหลมทองบางแสนตลาดแห่งนี้มีสินค้าหลายประเภทกระเป๋าผ้าพวงกุญแจสมุดโน้ต
ชอบอ่ะ ชอบไปซื้อแบบเนี้ย
สวยใช่ไหม
แล้วเราสั่งเพ้นชื่อเราเองได้ด้วย
มันเป็นการ ประชันด้านไอเดียด้านความคิดนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ไงก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับน้องๆด้วยครับ
ค่ะ เอาไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ เป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเป็นชาวต่างชาติเดือดร้อนมาก ไม่ใช่เดือดร้อนจากโจรขโมย แต่เป็นลิงกังที่มันหิวโซมาจากป่า และมันก็เข้ามารื้อของในบ้านของเขานะคะ ก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยจับปรากฏว่าจับไม่ได้หายตัวไปก่อนเขาไวมากจริง
อืม
ๆลิงกังตัวนี้
อ้าว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอเกาะสมุยเจอกันขนาดนี้เลยนะคะคุณอรชุนคือใกล้ชิดกันขนาดนี้
อืม บุกขนาดนี้เลย
นี่เป็นลิงกังขนาดใหญ่ แล้วก็ไปเจอตอนที่ไม่เอารื้อค้นภัย คือกำลังจะรื้อค้นข้าวของภายในครัวในบ้านนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ อยู่ที่ตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุย น่าจะเป็นเพศผู้อายุประมาณ 4-5 ปีละ เดินวนเวียนอยู่ภายในรั้วบ้านแบบนี้ ของคุณสงกรานต์ลิฮัตชินสันพร้อมสามีชาวต่างชาติ กู้ภัยพยายามจะจับค่ะ แต่ว่าลิงก็ไม่ยอมให้จับง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะมีการนำกล้วยผสมยานอนหลับโยนเข้าไปให้กิน ลิงไม่สน
โอ้โห
ลิงบอกฉันรู้ทัน
ฉลาด
อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยใช้เวลาอยู่1 ชั่วโมงก็ไม่สามารถจับกลุ่มเจ้าลิงกังตัวดังกล่าวได้ สุดท้ายลิงหลบหนีเข้าไปในป่านะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าก็ยังกลัวๆนะว่าลิงจะกลับเข้ามาภายในบ้านเขาอีก แล้วก็ทำตัวเยี่ยงเจ้าของบ้านปีนขึ้นรถไปนั่งเกาสบายอารมณ์อยู่อย่างนี้
เออ
อีกที่หนึ่งค่ะอันนี้เป็นกระทิงบ้างเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาจังหวัดสระแก้วได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ตำบลโคคลานบอกว่ามีกระทิงออกมาจากป่าเข้ามาในหมู่บ้าน ประสานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานปางสีดาส่วนที่กำลังกันเลยค่ะ จะไปไล่ต้อนวัวกระทิงกลับเข้าป่าอุทยานตาพระยาแต่ไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าพอเจ้าหน้าที่ไล่ต้อนกระทิง มันก็เดินเข้ามุ่งหน้ากลับเข้าป่าเหมือนเป็นเด็กดีเลย
อืม
แต่พอเจ้าหน้าที่ถอยหลังกลับปุ๊บมันก็กลับลงมาที่เดิมอีกนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาบอกว่าคงจะต้องให้เจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่มาช่วยทำการจับกระทิงตัวนี้ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน อีกทั้งเกรงว่ากลัวที่สุดก็คือว่ากลัวจะมีนายพรานมาล่ามันไป
อืม
เพราะว่ากระทิงตัวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่ามันเป็นตัวใหญ่นะคะ น้ำหนักเนี่ยน่าจะไม่น้อยกว่า 500 กิโลกรัมทีเดียว คือถ้าเกิดว่าโดนนายพรานล่าเนี่ยน่าเสียดาย
อืมครับ
ค่ะ
ก็ยังคงมีเรื่องของสัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างต่อหัวเสือไปทำรังบนหลังคาโรงเรียนอนุบาลโอ้เด็กๆน่ากลัวมากนะครับแล้วก็มีเรื่องของปลาที่ปทุมธานีอยู่ๆก็ลอยตายจำนวนมากเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบหาสาเหตุว่าเป็นเพราะว่ามันอาจจะมีโรงงานปล่อยน้ำเสีย
ค่ะ โอ้น่ากลัว ค่ะ
ลงมาในลำคลองหรือเปล่านะครับติดตามข่าวเหล่านี้ได้ในพร้อมกับข่าวอื่นๆในตระเวนรอบวันครับ
วันนี้หมดเวลาของตระเวนข่าวแล้วนะคะสองงอนลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวบ2ชาวต่างชาติพร้อมด้วยชาวไทย2รายลักลอบจำหน่ายยาเสพติดพร้อมของกลางเป็นยาไอซ์เฮโรอีนและโคเคนรวมมูลค่ากว่า 300,000 บาทซึ่งจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ คุณลุงวัย 60 ปีคนงานรับเหมาก่อสร้างขึ้นไปรื้อโครงหลังคาร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองระยองไม่มีบันไดลงเลยปีนลงมาทางต้นไทรแล้วเกิดเป็นลมฟูบอยู่บนกิ่งต้นไทรพอรู้สึกตัวปีนกลับไปที่หลังคาและเป็นลมรอบสองกว่าจะนำตัวลงมาได้ต้องขอความช่วยเหลือจากรถกระเช้าของเทศบาลนครระยองชาวบ้านเชื่อเป็นอาถรรพ์ต้นไทร ชลบุรีคนร้ายไม่ทราบจำนวนก่อเหตุงัดบ้านหรูสองหลังรวดในอำเภอเมืองขณะที่การตรวจสอบทรัพย์สินต้องรอเจ้าของบ้านเข้าตรวจสอบเนื่องจากจะเดินทางกลับมาเพียงเดือนละ1ครั้ง ปทุมธานีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบหาสาเหตุปลาหน้าวัดโพศพผลเจริญเน่าตายส่งกลิ่นเหม็นและต้องนำเรือมาตักปลาที่ตายออกจากแหล่งน้ำป้องกันการแพร่เชื้อโรคเบื้องต้นเตรียมตรวจสอบโรงงานในพื้นที่ว่ามีการลักลอบปล่อยน้ำเสียหรือไม่ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพิมายนครราชสีมาเร่งฉีดพ่นไฟกำจัดรังต่อหัวเสือบนหลังคาโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่หลังต่อยเด็กหญิงวัย4 ขวบได้รับบาดเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นแพทย์ระบุอาการปลอดภัยแล้ว
ครั้งแรก